สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนกับผม Bpeun TH คลิปนี้จะพามาดู กาชาปองนะครับ แนะนำโปรโมชั่น กล่องล้ำค่าปักษาสุริยคราส อะไรอยู่ในนี้บ้าง หนึ่ง แฟชั่นนั่นแหละครับ แฟชั่นชุดปักษาสุริยคราสก็จะมีแฟชั่นตัวเสื้อแล้วก็แล้วก็เครื่องประดับนะครับ มันจะเป็นเหมือนนกมาเกาะตรงคิ้ว <laughs> บังตานะครับ แล้วก็ นอกนั้นก็จะเป็นกล่องวัตถุดิบยอดฝีมือกล่องเจ้าสำนักนะ ของที่มีแต้มเหลืองอยู่ข้างหลังก็คือเราจะสุ่มจากตรงนี้หนึ่งชิ้นนะครับ นอกนั้นอันที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดคือได้แน่นอน นะครับ ถ้าไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอันเลยยังไงคุณก็มีเหรียญปักษาสุริยคราสซึ่งสามารถเอามาใช้ได้ที่นี่ แล้วก็ Express นะครับ ตัวนี้ในแล้วคุณสามารถดูได้ว่าชุดปักษาสุริยคราสใส่แล้วเป็นยังไงนะครับ มันก็จะมีนกมามารอจิกอยู่ที่หน้าอก แล้วก็มาแปะอยู่ที่ตาอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่มึงแปะตามตัวเลยนะครับ เป็นชุดคอสเพย์ นอกนั้นก็ถ้าเกิดว่าห้าร้อยเหรียญก็เป็น ลูกแก้วดาวศุกร์นะครับสองร้อยห้าสิบเป็นอังคารพุธ แล้วก็ห้าร้อยเหรียญอีกทีหนึ่งก็จะเป็นพวกหินสถานะสีส้มนะครับ ลูกแก้วดาวมังกรแดงอันนี้ให้แลกได้แค่ตัวละครละห้าชิ้นวิญญาณซาฮาวาให้ได้แค่ยี่สิบนะครับแล้วก็อื่นๆลองมาเช็คดูได้ อ่ะงั้นก็ ไม่ต้องเยอะนะครับ ลุยเลย ซื้อนะครับอ่า นี่แหละได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่ได้นะครับ เอา เดี๋ยวนะ เอาละครับผมรับกล่องเรียบร้อยแล้วแล้วก็ได้ทำการเลือกตัวละครก่อนรอบหนึ่งนะครับนี่ เพื่อให้ดูว่ายังไม่ได้อะไรนะครับ ที่เราจะได้เปิดยาวๆไงแล้วไม่ต้องเช็คมากมายเลยนะครับว่าได้อะไรบ้าง ประดับมา อุ๊ยกล่องอะไรมาสองนะครับ โอเค ประดับมาสองเลยนะครับ เหรียญ นี่อะไรเนี่ยอ๋อโหผมก็ว่ากล่องอะไรนะครับ อ่า สองร้อย สองร้อยแปดสิบพอซื้อไหม ไปดูกัน อ่านี่ สองร้อยเหรียญนะครับพอซื้ออ่าโอเค เดี๋ยวมาดูว่าได้อะไรบ้างนะครับดูจากตรงนี้ง่ายดี นี่ ได้กล่องโซชิลซาฮวาส่วนที่หนึ่งมาสามส่วนที่เอ้ยสองส่วนที่สามมาสองส่วนที่สองมาหนึ่งนะครับเหรียญปักษาสองร้อยแปดสิบกีกาโฟร้อยห้าสิบเกมมังกรไฟห้าร้อยเกมมังกรไฟนี้ผมมีโคตรเยอะนะครับ มีสองพันเก้าร้อยเก้าสิบเอ็ดละ แล้วก็เครื่องประดับสองกล่องเหรียญโชคดีเจ็ดนะครับยาซาวาสองคริสตัลหินโซสองร้อยห้าสิบคริสตัลหินจันทราสองร้อยห้าสิบ อืม ก็เท่าไหร่พันห้าได้ชุดมาชุดหนึ่งนะครับแล้วก็อันนี้ ก็ ไม่นะถ้าสำหรับผมมองว่า รอบนี้ดวงไม่ดีเท่าไหร่นะครับไม่คุ้มเท่าไหร่งั้น แลกเลยแล้วกันนะครับเอาแฟชั่นนี่แหละ นี่นะครับใส่เลย
조건이 맞지 않아 장착을 해제할 수 없습니다.
โอเคนะครับ นะเป็นไง ลองใส่ดูนะใครอยากลองใส่ไปลองใส่ในอ่า Dragon Express นะครับนะเรียบร้อยนะครับ ไม่ต้องพูดเยอะนะครับ ดูเลยแล้วกัน เลนออกอืมไม่ประทับใจเท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันก็อยู่ที่ดวงด้วยนะผมก็ไม่รู้ว่าโดยรวมแล้วเป็นยังไงนะครับแต่ผมคือโอเคได้ชุดแล้วนะถ้างั้นก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมกันพบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ